คล้องเจ้า
เออ
กลับไปคล้องผู้หนึงด้วยกัน
ของผู้ใดครับ
คล้องอยู่หนาเมมก่อนเขาเจ้าสิไปป้าเลย
โอ้ย
ไอ้
โอ้หมอนี่มาเอิญดีแต่ว่าไอ้พะนะ โอ้ยขันบ่ให้กันจักสิมาเอิญให้ยังเราเองนะ
เอิ้นออกไปสั่น
สั่นทุบแล้วสั่งนี่บ่แม่น
บอแมนครับพูดแต่ว่าเจ้าล่ำดีอยู่
ลำดีบ่ครับ
ล่ำดีล่ำดีอุ้ยหายากได้ทั้งสิ้นบอสบอสโจสิปั้น
เออเออ
หาตัวจะยาก
สิสั่งเลยวันดอก
เป็นบุญไหล
เขาเลี้ยงเขาเล่าดีดี
ครับ
มาหอนี่ก้าวเลี้ยงก้าวเล่าได้เลย
เก้าเรื่องก็แล้ว
ล่ำเลี้ยงขุนแผนมันบ่
แม่นครับ
เอาฉากนี่ละแต่ว่าฉากต่อไปจังออกมาขาเด้อ
ออกมาฉากต่อไปขาเลยแม่นบ่ครับ
ก้าวโตก้าวโตชาตินี้ก้าวโต
ครับผมครับผมพูดได้หลายครับผม
ครับผมครับ
อัน แม่
ครับ
ขออนุญาตจะเข้าได้ครับเด้อขอโทษหลายๆเป็นน้ำหาออกกัน
ไปยังลูก บาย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 ไอ้เต้าหยอง
หมอลำอ้อแตกเลย
มาละบอดแตก
หากินน้ำตลาดคลองถม
ไอ้จังสีว่าเอาด้วยดิเอาผู้ใหม่มาเบิ่ง
เป็นอย่าง เอาผู้ไม่เอาบักลาบักลาจากน้องค่ายมาด่ามาลูกมาเร็วๆเออมาจากน้องค่ายแล้วเนาะ
เออ เอาน้องไข่กับมีดดิ หาน้องไข่
อ้าวเว้ยหมอนี่
ยา ยา
แม่มึงเอาผัวไม่ตี บักปอบสูตรโคตรมึง ป้าจะได้จะมาเวิร์นตูบเบิดมึงมัน
มึง มึงว่ากูเป็นไผ
จากน้าแม่มึงตี โย่
กูนี่นะองค์ปริมาณ
หา
เป็นมหาโจร
องคุลีมาน
อ่า
ผู้สายโหดต้น
ขอบคุณครับขอบคุณครับ โอเคครับไอ้ไปนั่งได้เด้อเออไปนั่งได้อย่าเปิดมา
อุ้ยออกมาปุ๊บก็ได้มาไล่ปั๊บเลยไปเนาะ
แองเพิ่นไรต่อให้เอาแต่เพิ่นสิยืนนั่นไปหยัง
เยี่ย
เช้าเด้ สิเบ้าก็บ่เบ้าเลยมึงเจ้าหัวบอกผ้า
เอามึงหัวขวนเรื่องอย่างก็ได้เลย
หัวขวัญก็คอยพอใจ
พอใจเรื่องอย่าง
คอยขามาแล้วเก้าร้อยเก้าสิบเก้าคน
ฮะ
อีนี่คนที่ยี่สิบ
มามึงมา แต่มึงบ่ดับแนวคอนกูซะแล้วบอกหัวเลือน เยว
อุ้ยจังก็เห็นอีหยังกันเด้อเว้ยมานี่ ตัวมาตะนองไข่ทีละ
แมนครับ
ตัวซื้อว่าจะไหนล่ะล่ะ
ชื่อแอดดี้ครับ
เอ็ดดี้
ครับ
โอ้ยเปลี่ยนซื้อใหม่ซะมันบ่ดัง
เอา รู้บอกไม่ใช่
หน้าแม่จะได้เป็นตาแหนเกียนเขาโคตรดีแท้
มันเสียวอีหยังกิน
พระเอกจะไหนจะมาเป็น
แต่วันหนึ่งกูบอกกันสิได้มันกินมันก็กินบ่ได้อยู่นั่น นั่งนั่นอยู่
ทำแม่ปลาถือเบ็ดคนแล้วก็หาคนเบ็ดทิม
อุ้ยก็เป็นตาหักอีหลีตัวละล่ะปานคือเป็นตออ้อแท้กวนเขาปิ้งไก่หน่อยขายอยู่หน้างานนะเว้ย
นะครับ
ยิ่งลบหลักฐาน
ปาดซื้อว่าจังไหนก็ล่ะ
ชื่อเอ็ดดี้ครับ
คือบ่เปลี่ยนซื้อใหม่ซะล่ะ
เปลี่ยนจังไหน
เอามันสิได้ดังโด่งดังไหม
ฮะ
ซื้อเป็นสัตว์ล่ะ
ชื่อสัตว์
เขากำลังฮิตกันเลย
งานอีเลีย
ตั๊กกะแตน
ทอด
ตั๊กแตนโซลดามสิทอดสุพอมกินตี
ตั๊กกะแตนชลดามแล้วก็ตั๊กกะแตนทอดกุ้ง
แช่น้ำตา
ว่าจากก้อนสิปล่อยปอบเวลา
ก็ไม่ใช่ชิลา
เออว่าจะสั่นแม่น้องมึงสิหาแต่เรากินเว้ยกบ
ทอดกระเทียม
ตัวจะได้ซื้อไหมวะล่ะ
อยากได้อยู่ไอ้
ทีไรมาทั้งเหมือนดังเหมือนมันบ่
เนียนครับ
เออขันจันตัวเปลี่ยนไม่เลยล่ะ
เปลี่ยนไหม
พี่น้องขอนแก่นเป็นเชียร์นักร้องที่ดังหลายเราเด้
ไหว
เอาบ่เสียลองเบิ่งโดยเฉพาะหลังหม้อเฮานี่จังน้อยนี่ นักเรียนมาเนี่ยนักศึกษามาเนี่ยเขาหูจักกันดีเลยเปลี่ยนซื้อไม่เลย
นี่นะ เอาชื่อว่าจำไผ่
ซื้อบ่ซ้ำไผ
ชื่ออย่างครับ
ซื้อเฮียละ
แต่คืออยู่
ชื่อ
เออเอาบ่เสียลองขอลองขอพี่ขอน้องมึงเอาว่ากับพี่กับน้องพี่น้องสิหูจักซื้อนี่บ่เอา
แมนแมนแมน หามึงให้หาแม่มึงตี
บ่ได้ให้มันยิ้ม
ตีเอายิ้มมาเป็นบีที่หรอก
ยิ้มกับให้กันนาเดียวกันนั่นแหละ
ว้าว สวัสดีน้อง
น้องๆแม่งที่ข้างล่างแกก็พอมึงอีกคน
เกือบเกือบเด้อ
ๆสบายดีหรือเปล่า
ไม่สบายเขาจะมาดูมึงเหรอ
ไป
แล้วมันไหนที่อยาก
ไปเอาตังค์
ไปไม่เหี้ยไปเอา
ไปเอาตังค์คุณเฮีย
ขอบคุณครับ
โอ้เห็นว่าเปลี่ยนชื่อปุ๊บได้เงินปั๊บเลยเห็นว่าจับจับมือ
เห็นปะ มูตัวออกมาได้ผู้ใดยี่สิบบาทมึงออกมาปั๊บมึงได้ร้อยหนึ่งเลยเห็นปะ
พุ่นน่ะเห็นบ่
เห็นปะได้หยังอีกวันนี้
ขอบคุณครับ
ผู้ใด
อุ้ยได้สม
โอ้ยอันผู้เอาสมมาให้ก็จะมาเบื้องหน้าเบื้องหลังเนาะ
เป็นหยัง
บักลากินได้ยุติละลูกเฮีย กันมึงกินได้เพราะนั้นกูให้สามพันเอา
กราบขอบพระคุณแฟนเพลงที่เคารพนะครับ
นั่นเห็นปะ
ที่ตั้งอกตั้งใจมาคืนนี้ ตั้งอกตั้งใจมารอดูเฮียนะฮะ
คือไว้หมอนี่คือคือคือ
เฮีย ขอสัญญาว่า คืนนี้ เฮียจะเฮียตลอดไปครับ
จะทำหน้าที่ให้ดีตลอดไป
และ
เออ
ครับ เฮียตัวเนี้ย จะไม่ขออะไรมากฮะขออย่างเดียว
ขออะไรครับ
ใครเฮียตะโกนชื่อดังๆให้แฟนเพลงตะโกนชื่อเฮียดังๆคุณชับชุน อ่ะหนึ่งสองสามไอ้
ไอ้เฮีย
ว่าแต่ได้ยินปะไรออกมาเอาไหม
เอาขอเสียงหน่อยไอ้
เฮีย
แม่เถ่าย่านน่ะมาตั้งใจมาครับแท้
คือชื่อไง
ก็จะไหล ขอเสียงหน่อยไอ้
แม่มึงสิมาเต็ม
เนี่ย กูรู้แล้ว สูสองคนแอบไม่ชู้กันบ่
เดี๋ยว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 เบิ้งเบิ้งบ่ทันเบิ้งบ่ทันอย่าเฮ็ดจังสั่นแม่เฮ็ดซาซาเฮ็ดซาซา
จะจ่ายกันไหน
แบบ slow motion พี่น้องจังสิเห็นจ่าจ่า เอ้า ฮะ
ไปเอาเงินบักเฮีย
ครับ ครับ เยอะ
เขาเป็นใคร
แบบทะลุโมชั่น
มาจากไหน ไม่มีใครทราบ เขาล่ะ หลิวเต๋อหัว จากผู้หญิงข้าใครอย่าแตะ อุ้ยกล่องมาหยอเลย อุ้ยบ่คือดอกสโลบ่คือเลยเฮ็ดอีกคือขึ้นเฮ็ดไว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 
ไว้ไว้
พี่น้องรุ่นถ้าเบิ่ง
ก็คือมาบอกไปที่แรกล่ะ
เอา action
เบิ่งแม่ เจ๊เจ๊มึงคืออยากแห้งแต่เจ๊มึงนี่ มึงอยากแห้งเกินไปแล้วบอกควาย
อย่าว่ากันอย่าว่ากัน
เนี่ย มึงเอานิ้วมาตอนนี้
ใส่
เอานิ้วมา เอานิ้วมาแลกกับชีวิตมึง โอ้ชัดเจน
มันเป็นอย่างไรชัดเจนมันไปว่าอย่างไรลูกพี่
หวย
โย่
เออ มึง มึง มึงมึงบ่ขับกูบ่
เดี๋ยว
แล้วหลง
มึงเล่นยังไงมึงเล่นเลี้ยงหยังกันเลย
เรื่อง อย่างเกาะ
องคุณมันโอ้ยบักปอบนี่รับเองหลงเอง
องคุลิมาน
ละหมอบางนึงเขาไปรับดีดีรับยังขุนแผนไหมล่ะ
เออ
เออตัวกับรับยังขุนแผนคือเขานั่นล่ะ
บอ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 เกาพอด
เขาโพดแต่เรื่องนี้บ่ใครได้ฟังเลยเนาะ
เนี่ย จืด
องคุลิมานนี่ถูกต้องแล้วสนะ
เมียนบ่ครับ
ใครจะสั่นไปบอกหมอบางนึงเด้อรับอย่างนี้รับอย่างนี้
รับเรียงเดียว
อ้าวเฮ้ยกลับ ว้าว
โอ้ อันสมัยแต่ว่า
เหี้ย เหี้ย
โอ้ยข้างแตกแล้วบ่เนี่ยมึง
จะบ่เบิ่งเอากันเนาะโชว์นี่ก็ได้
อ่ะเฮ้ยกินเนี่ย มึงจะกินหรือว่ากิน มึงจะกินหรือว่ากิน
อย่างระบาด
มึงจะกินหรือว่ากิน มึงจะกินปะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ย
มึงจะกินปะ
โอ้ยใหญ่เอ้ยมันยังอีกอุ้ยฝ่าพาจะละครับดังตุ้ม
ยาวนี่ละ
ยังเสียวอีกอยู่
ตัวเป็นไผมาแต่ใส่ล่ะ
ยังจ้า หมอลำค่ะ
หมอลำ
จ้า
ตัวลำเลียงไหนล่ะ
ยากินปิงค่ะ
โอ้ย
เป็นยัง
สั่งยาหลาย
แม่นค่ะซักหลาย
เลยสิขายาเลย
ค่ะให้มันกินปิงค่ะ
มันบ่ยอมกินปิง
มันบ่กินมัน
อุ้ยลำตัวนี้เดี๋ยวเดี๋ยวอุ้ยลำยังดีดีอีเลียเนาะ
สิมาคุ้มข่อยกินมาดิ
อุ้ยเข้มข้นดีเลยล่ะแต่ว่าหมอบางหนึ่งอะลำขุนแผนกับอันองคุลิมันไหมล่ะ
มักบ่พอ บ่ บ่
ขันจังสันลำเรื่องนี้ไปบอกสองคนน่ะเด้อ
บ่ บ่
ลำเรื่องนี้ได้อล่ะเด้อ
เอาแค่นี้บ่ค่ะ
สากต่อไปจังมาขายา
แล้วจะ อุ้ยกูว่ามันระเบิดโลกกูมั้งจะได้จะมามืดตึ๊บดังทุกอัน อ้าว พระจรจัดวัดใสอีกบาท
พระธุดงค์พระธุดงค์
เป็นอย่างอีก
เลว่าเราตนใหญ่ ตายจากอาราม เพื่อตามหาคนหลับแม่ลาวดีน้อย แต่ว่าใจยังห้อยน้ำนาง บ่ทิมปล่อย ลาวดีเอ้ย ลาวดีเอ้ย
อย่างนี้
เป็นจังไรพี่นี่คิดฮอดเจ้า อยากมาเบาเป็นนางนำเอ้ยโอ้โอ้ ย ที่เลวัดไข่
ผู้ใด
เลวัด
เอาเล่วัด รับเลย
คือว่าเป็นมนาเป็นคนสอบร่องสอบปลอมเลย
โอ้ย จะมาเล่วัดเถอะเว้ย
เล่อย่างสัตว์
กันว่าใช่อยู่สิเสียอยู่
มันมามาเล่นเลี้ยงไส้อิ๋ว
เป็นยังจะเอาโมเดลไปติดหน้าผากของฉัน
โมเดลบ้าติแล้วติดแก้ไขตัวนั้นน่ะ
แนวติดแก้ไขแม่นเจ้ายังไปติดก็คือลี่คือเก่าละเอา
ไข่
เอาไปน้องพ่อติ
แม่น
มันก็ เรื่องของมันตัวคืออะไร มึงไปอย่างยังมีหลายกินหลายจ่ายแต่นี่บอกสุวัฒนะแฟนใหม่มึง
แบบไหนอีกเนาะ
อีลาวดี
สุวัฒนาทั้งไหนอีก
โอ้ย
สุวัฒนะที่แม่มันชอบนักชอบนะ
โอ้ยมาสุวัสดิ์เจ้าภาพ ค่อยเป็นผู้จ้าง
พี่สาวเกฟ้องเบียร์
เออเนี่ย
เออผู้จ้างเขาได้นี่
เอาบ่แม่นลำเลียงอันนี้
แต่ว่าหมอบางหนึ่งรับไปแล้วขุนแผนกับองคุลิมันกับยากินปิงมานะ
เออ
แต่ว่าสองสามเรื่องมิตรขารัดฟันแท่งกันเอาเรื่องนี้แหละมันยังสวกหมดขึ้นเลยเอาเอาจังสิไปบอกสามคนรับเรื่องนี้แหละพ่อไปสากต่อไปจังมาขาดนี่ละบดีเด้อ
จะเลี้ยงอย่าง
บอดเพิ่นว่าเบอร์อื่นลำเลียงลาวดีเลวตานี่แหละ
มืออื่นก็คือมืออื่นแล้วนี่มือนี่เนาะ
สาธุ
ให้ได้บุญหลายๆเด้อมากินมาทานน้ำเล่ากัน
จ้า แม่มึงที่กูว่าได้ตาย
เอาอวยพรให้เพิ่นมาเว้ย
กูหัวตะไคร่
เอารับเรื่องนี้แล้วพอเด้อ
ลำเลียงนี่แหละที่
แมน
เลวัด
เวลานั้นขุนแผนตามหาน้องอีวันท่องสู่เก่า
เอาบักปอบนี่บ่ทันได้แล้วอยู่บาทเนี่ย
ในเกียเจ้ามันเนาซาสิบังค่าให้เท้าตาย
เอา
วันทอง มึงนี่เป็นมือตายของมึง ฉากนี้ เป็นฉากที่กูต้องฆ่ามึง
เว้ย กูจ้างมาแจกเขาหาเจ้าของ
วันทอง มึงไม่ต้องมา เสแสร้งมึงมันเป็นผู้หญิงจิตใจต่ำซามือนี่มึงต้องตาย
ยอด
เอามันเลย
มึงที่ไปใส่ มึงอยู่คือว่าเป็น
ขนาด
มึงแอบนี่ชูกับลิงป่วยมันบอก
นั่นมันพาเว้ย
โอ้
<laughs> เอานิ้วมา เอานิ้วมา เอานิ้วมา
นิ้วพ่อมึงติดสิอยู่นี่
ไม่เอา
เอานิ้วมา
อาศัยยืมแน่ มันมามีนิ้ว อยู่นี่
เอานิ้วมา
เอ๊ะ ถึงใครบอก
อีพันทอง แม้แต่พระสงฆ์องค์เจ้านี่คุณที่เป็นบักคุณสร้างมันบอกหัวละละ
มึงจะไปใส่
เอานิ้วมา
มึงจะไปใส่มึงต้องได้ หามันมึง บ่เบิ่งหน้าเบิ่งหลังแม่มึงแท้ มึงคือตั้งใจเฮ็ดกันแต่มือนี่ จนว่าถาดบูบหัวเรารถเว้ย
สมบทบาท
สมบทสมกับสิสมโพธ หากูไต่จะได้อย่าเล่นมันจะได้พอลอยงานอยู่นี่แม่ เงียบเงียบ ข้างไรกับจะพ้นจิต บักไอ้เสี่ยวนิ้วมาเอาแม่มึงเอานิ้ว เสี่ยวปะ
กูกูหยอกชื่อ
มึงตั้งอยากตายซ้ำสองแต่บางที
อาตมาไม่รู้นะอาตมานอนนา
นี่แหละตัวมันอ่ะ มาตมาตะหยัง
อาตไป
จบ เอ้ยมังเงืดแท้ ทอรอกเนี่ย
โอ๊ย เฮ็ดจังซี่ กูเห็นไข่อยู่ ตายตายตาย
โอ้ย สมัครคือซุ่มยืนอยู่เราบอกข้อสอเก่าแท้
พามาแม่
อันไหน
พาปุ๊บมา
เอาเจ้าเลย ไปใหญ่ไป